หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับ INSIDE UNITED เจาะลึกก่อนเกม เอฟ เอ คัพ นอริช ซิตี้ พบกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด แข่งขันคืนนี้คือวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน เวลา ห้าทุ่มครึ่ง ถ่ายทอดสดทาง beIN Sports สอง เนื้อหาของ INSIDE UNITED จะประกอบไปด้วย สาม ส่วน คือบทสัมภาษณ์ของโอเลกุนนาร์โซลชาก่อนเกม ชี้ชัดฟันธงทำนายสกอร์พร้อมบทวิเคราะห์จากกูรูฟุตบอลหรือเว็บไซต์ต่างประเทศ และความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีม แฟนเพจและช่องที่ชื่นชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาบอกแอดมินด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าชอบผมจะได้ทำต่อ เพราะวิดีโอ INSIDE UNITED จะต้องหาข้อมูลและใช้เวลาในการทำค่อนข้างนาน และผมต้องรอข้อมูลจนถึงช่วงดึกก่อนวันแข่งขัน หากไม่ถูกใจจะได้งดไปก่อนครับ เริ่มกันที่บทสัมภาษณ์ของโอเลกุนนาร์โซลชาคัดเฉพาะที่น่าสนใจ ขอบคุณเนื้อหาส่วนนี้จากคุณแนทดูบอลกับแนทติดตามคุณแนทได้ที่เพจและ Channel ดูบอลกับแนท ถ้วย เอฟ เอ คัพมีความสำคัญแค่ไหนสำหรับคุณ โซชาตอบว่า เอฟ เอ คัพมีความหมายสำหรับผม นัดชิงของรายการนี้คือสุดยอดแห่งเกมฟุตบอล มีการถ่ายทอดสดไปทั่วนอร์เวย์ แน่นอนว่าประตูชัยที่ยิงใส่ลิเวอร์พูลในรอบ สี่ ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มีความหมายที่สุด ถ้าไม่รวมนัดชิงที่ผมมีส่วนกับประตู คุณพ่อของผมอยู่บนอัฒจันทร์ด้วย เวลานั้นในฐานะนักเตะ ผมอยากไปเวมบลีย์มากที่สุด เอฟ เอ คัพเป็นรายการที่ยอดเยี่ยม ผมไม่รู้ว่าเด็กๆจะเข้าใจไหมว่ารายการนี้มีความหมายมากแค่ไหน หวังว่าพวกเขาจะรู้ถึงคุณค่าของฟุตบอลรายการนี้ เกมดวลนอริชจะมีการ rotation นักเตะไหมครับโอเล่ นักเตะของเราห่างหายจากการลงเล่นไปนาน การ rotation สำคัญ เพราะเราเล่นสัปดาห์ละ สาม เกม คงจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรภายในทีมบ้าง ถ้าคุณอยากอยู่ในทีมที่ประสบความสำเร็จเราต้อง rotation โชว์ผลงาน และทำให้ดีที่สุด ขณะเดียวกันก็ต้องแน่ใจว่านักเตะทุกคนปลอดภัยด้วย ลินการ์ดเป็นคนยิงประตูชัยในนัดชิง เอฟ เอ คัพและพาทีมคว้าแชมป์ครั้งล่าสุด เกมนี้เขาจะได้ลงเล่นไหมครับ เจสซี่ทำได้ดีในช่วงล็อกดาวน์ เขามาพร้อมกับรอยยิ้ม เขาป่วยไปเมื่อสัปดาห์ก่อน แต่เกมนี้ผ่านความฟิตแล้ว เขาพร้อมลงเล่นในเกมพบนอริช เจสซี่เป็นนักเตะที่ยิงประตูสำคัญให้ทีมมาโดยตลอด ตอนนี้เขามุ่งมั่นและมีสมาธิกับเกมมากๆ ที่ผ่านมาทีมของคุณเรียนรู้จากอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนครับ นักเตะยูไนเต็ดทุกคนต้องโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุดในทุกสถานการณ์ ผมมองไม่เห็นถึงอุปสรรคอะไร คุณอาจจะต้องเจอกับหลายทีม แต่สำหรับผม ทุกเกมจะพิสูจน์ว่าคุณดีพอหรือไม่สำหรับทีมทีมนี้ ทุกเกมคุณต้องชนะให้ได้ ความท้าทายของเราคือความสม่ำเสมอ เราต้องทำให้เต็มที่ ผมไม่คิดถึงเรื่องอุปสรรคใดๆเลย จากฟอร์มในฤดูกาลนี้อารอน วานบิสซากาทำได้เกินมาตรฐานที่คุณตั้งไว้หรือไม่ เขาสุดยอดมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว ผมชอบเขา ตั้งแต่ตอนที่เขาดวลกับนักเตะแมนซิตี้และผ่านยากมาก จากนั้นเมื่อคุณได้เข้าร่วมทีม คุณจึงได้รู้ว่าเขาเป็นเด็กน่ารักและฟังคำแนะนำอยู่เสมอนำไปสู่ผลงานในสนามที่ทำให้เขาแอสซิสต์ได้ เปิดบอลได้ เพราะเขาเคยเป็นปีกมาก่อนด้วย แผนการของเราเราต้องใช้ฟูลแบ็กขึ้นมาเติมเกมช่วยและเขาทำได้ดี เจอร์เกนคล็อปใช้เวลา สี่ ปีในการวางโครงสร้าง คุณคิดว่านานเท่าไหร่กว่าคุณจะเข้าไปใกล้กับลิเวอร์พูลหรือใกล้เคียงแชมป์ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาบอกว่าเราอยู่ห่างจากพวกเขาเท่าไหร่ อย่างแรกเราต้องเข้าไปเล่นในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและทำอันดับให้ดี เรามองถึงความมุ่งมั่นเพื่อไปถึงแชมป์ การสร้างความสม่ำเสมอและสร้างผลลัพธ์คือความท้าทายสำหรับเรา และเมื่อเราเล่นได้สุดความสามารถเรามักจะทำได้ดี เราต้องทำงานหนักทุกวันไม่ว่าจะเป็นวันไหนนั่นคือความท้าทายของเด็กๆ ในการพัฒนาตัวเองต่อไป สิ่งที่เกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลมันปลุกพลังทำให้ทีมมุ่งมั่นกับทุกรายการ และ เอฟ เอ คัพวันเสาร์นี้คุณมองเป็นเกมสำคัญเช่นกันใช่ไหมครับ เอฟ เอ คัพเป็นทัวร์นาเมนต์ที่น่าเหลือเชื่อ เป็นถ้วยที่น่าหลงใหลสำหรับทีมของเรา เราเป็นทีมชุดใหม่ เราต้องการคว้าแชมป์แรกให้กับเด็กๆกลุ่มนี้ให้ได้ และจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับแชมป์รายการอื่นๆ หวังว่าเด็กๆจะผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศและเข้าชิงได้ ยูไนเต็ดเคยใช้เวลา ยี่สิบหก ปีในการรอคอยแชมป์ลีกในความเห็นของคุณ มีโอกาสไหมที่ลิเวอร์พูลจะสร้างยุคสมัยของตัวเองเหมือนที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเคยทำเอาไว้ แชมป์ที่เราได้ในยุคเซอร์อเล็กมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่ใครจะทำได้ เพราะเขามีความสามารถในการรักษามาตรฐานมาโดยตลอด เราต้องมั่นใจว่าเราจะไม่ต้องรอนานถึง ยี่สิบหก ปี เราต้องทำอะไรก็ได้เพื่อให้แฟนๆไม่ต้องรอคอย เราต้องลดระยะห่างลงและแซงหน้าพวกเขาไปให้ได้ ต่อกันที่ชี้ชัดฟันธงทำนายสกอร์จากกูรูและเว็บไซต์ฟุตบอลต่างประเทศ เริ่มกันที่เว็บไซต์ Football Prediction ให้ความเห็นว่าการดวลกันในรอบก่อนรองชนะเลิศ ระหว่างนอริชกับแมนยูไนเต็ดจะเป็นการเดิมพันครั้งสำคัญที่แคโรโรด นอริชต้องดิ้นรนมาโดยตลอดนะตั้งแต่ช่วงรีสตาร์ท และไม่น่าแปลกใจที่พวกเขาจะโดนมองเป็นผู้แพ้ในเกมวันเสาร์นี้ เมื่อพิจารณาจากฟอร์มการเล่น ในทางตรงกันข้ามยูไนเต็ดเพิ่งจะชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมา สามต่อศูนย์ ทีมของโซลชากำลังมองไปถึงแชมป์ เอฟ เอ คัพจากที่เคยทำได้ในปี สองพันสิบหก เพื่อรักษาเส้นทางอันทรงเกียรติในซีซั่นนี้ต่อไป ด้วยฟอร์มปัจจุบันของ นอริช Football Prediction เชื่อว่ามันจะมีคุณค่ามากๆในการเลือกเชียร์ทีมยักษ์ใหญ่อย่างยูไนเต็ดในวันนี้ ชี้ชัดฟันธงสกอร์จาก Football Prediction แมนยูไนเต็ดบุกชนะนอริช สองต่อศูนย์ ต่อกันที่เว็บไซต์ Sport Mo มองว่าการแข่งขัน เอฟ เอ คัพมักจะมีการเปลี่ยนแปลงทีมมากมาย และมันจะเป็นเกมที่ยากกว่าเดิม นอริชอาจจะมีลุ้นกับอัตราต่อรอง แต่ Sport Mo เชื่อว่านี่จะเป็นก้าวที่ไกลเกินไปแล้วสำหรับพวกเขา คาดว่ายูไนเต็ดจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ Sport Mo ชี้ชัดฟันธงแมนยูไนเต็ดบุกชนะ สองต่อศูนย์ และคนสุดท้ายที่นำมาฝากกันคือมาร์ค ลอเรนสันกูรูฟุตบอลทาง บี บี ซี มาร์คแสดงความเห็นว่านอริชแพ้ทั้งสองเกมในการ comeback ช่วง restart ยิงประตูไม่ได้และพวกเขาจมอยู่ท้ายตาราง ทีมของดานิเอล ฟาเก้เลือกที่จะไม่ใช้เงินก้อนโตซื้อผู้เล่นเข้ามาหลังจากเลื่อนชั้น แต่เกมนี้จะเป็นเกมที่นอริชจะลืมสิ่งต่างๆไป แต่โชคร้ายที่พวกเขาต้องมาเจอกับแมนยูเต็ดที่กำลังฟอร์มดี มาร์คลอเรนสันฟันธงว่าแมนยูเต็ดบุกชนะ สองต่อศูนย์ ช่วงสุดท้ายเช็คสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมล่าสุดในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาดานิเอล ฟาเก้ยืนยันผ่านบทสัมภาษณ์ก่อนเกมว่าโจซิฟ ดามิชที่บาดเจ็บจากเกมแพ้เอเวอร์ตัน ศูนย์ต่อหนึ่ง ความฟิตยัง ห้าสิบ ห้าสิบ และยังไม่แน่ว่าจะลงสนามได้หรือไม่ และยังบอกเพิ่มเติมด้วยว่าทีมของตนจะ rotation ผู้เล่นบางส่วนเพราะได้พักเพียงแค่ สอง วัน ขณะที่แมนยูเต็ดของโอเลกุนนาร์โซลชาก็จะมีการหมุนเวียนผู้เล่นเช่นกัน โดยนักเตะที่มีปัญหาบาดเจ็บรบกวนไม่พร้อมลงสนามอยู่ก่อนแล้วมีเพียง สอง คนเหมือนเดิมคือฟิลโจนส์และอักเซล ตวนเซเบ้และจากการให้สัมภาษณ์มีโอกาสที่ท่านมหาเทพและท่านลูกเทพเจสซี่ลินการ์ดและอันเดรสเปร่าจะได้มีส่วนร่วมในเกมนี้ อยู่ที่ว่าจะได้เป็นตัวจริงหรือตัวสำรอง คืนนี้พลพรรคผีแดงอย่าลืมตามเชียร์ทีมรักไปพร้อมๆกัน และให้กำลังใจตั้งแต่ตัวสำรองที่ลงวาดลวดลายในสนาม และลืมหาช่องทางการรับชมเผื่อไว้ด้วยนะครับ จะรับชมภาพการถ่ายทอดสดไปพร้อมๆกันสำหรับวิดีโอนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตาม ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงกันต่อไป และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด คิดถึงแมนยูสู้ตาย